สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการชำ กิ่งตอนฝรั่งกิมจูนะครับ เพื่อนๆนี่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็ชำไว้นะครับ ปลูกเองหรือว่าจะขายก็แล้วแต่นะครับผม นะครับ มีวิธีอะไรยังไงบ้างเนาะมาดูกัน กิ่งตอนนะครับที่เราได้ทำการตัดมาแล้วเนี่ยก็ให้แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้ตุ้มตอนที่เขาแห้งๆเนี่ยเขาได้รับน้ำรากเขาก็จะได้กินน้ำไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่แช่ไว้นะครับ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์กันครับเพื่อนๆว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างเนาะ มาครับ มีอะไรบ้างก็คือตุ้มตอนนะครับ นี่รากเต็มๆเลยนะครับให้รากเยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆให้รากเขาเนี่ยเยอะที่สุดนะค่อยตัดมาเนาะต่อมาก็จะเป็น ไม้ค้ำนะครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับกรรไกรเนาะ ดินนะครับ แล้วก็จะมีถุงชำครับเพื่อนๆมาเรามาเริ่มกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นี่นะครับ อันดับแรกเลยแล้วก็ แกะนะครับ แกะตุ้มตอนถุงออกก่อน ขั้นตอนการแกะก็ระมัดระวังด้วยนะครับ พยายามอย่าให้ตุ้มตอนเขาเนี่ยมันกระทบกระเทือนถึงรากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรากเขาเนี่ยจะขาดเนาะเดี๋ยวก็จะตาย ช้ำไม่ติดอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆนี่เนาะ แกะออกครับ โอ้โหรากครับเพื่อนๆเยอะมากรอดแน่นอนเนาะถุงนี้เราก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ เนี่ยเก็บไว้ใช้ได้ถุงเนี่ยเหนียวทนเนาะ ใครอยากจะรู้บ้างว่าคือถุงอะไรเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกนะครับเพื่อนๆ จะเฉลยว่าตัวเนี้ยคือถุงอะไรนะครับใช้ได้นานใช้ได้หลายครั้งครับ มานะครับต่อมาก็มาชำกันเลยนะครับ ถุงแล้วก็ถุงชำนะครับแล้วก็ใส่ดินเข้าไป นิดนึงนะครับก้นถุงเนี่ย มันสักนิดนึงนะครับ ก็เอา ตุ้มตอนนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับแล้วก็เอาไม้ค้ำนะครับเพื่อนๆไม้ค้ำปักเข้าไป จากนั้นก็ใช้เชือกฟางนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันต้นเขา โยกนะครับ เวลามีลมมีอะไรมาเงี้ยนะครับ รากเขาจะได้ เดินได้ดีนะครับเพื่อน โอเคต่อมาก็ใช้ดินนะครับ กลบลงไปนะครับ กลบลงไปให้เต็มถุงเลยนะครับเพื่อนๆ ให้ท่วมตุ้มตอนไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เขย่าเขย่าลงให้ดินเขาลงไปข้างล่าง นี่นะครับแค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ เรียบร้อย เราก็ทำการตัดแต่งใบเขานิดนึงนะครับเพื่อป้องกันการ คายน้ำนะครับเพื่อนๆตัดออกครับ ป้องกันการคายน้ำของต้นไม้เขาจะได้แบบ ออกรากไวๆนะครับ นี่แค่นี้เองเราก็ชำไว้นะครับประมาณสัก1เดือนนะครับ1เดือนก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้แล้วนะครับหรือว่าสังเกต รากแถวข้างล่างนี้ก็ได้ครับถ้ามีรากออกมาก็ถือว่าโอเคแล้ว เนาะก็แนะนำให้รดน้ำนะครับ ทุกเช้านะครับเพื่อนรดน้ำทุกเช้าเนาะแนะนำให้เป็นช่วงเช้านะครับถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของพวกเชื้อรานะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีแสงแดดเนาะนะครับน้ำก็จะไม่ระเหยอะไรเงี้ย ก็จะมีความชื้นสูงนะครับเพื่อนๆแนะนำให้รดตอนเช้านะครับ ก็ประมาณได้สัก1เดือนก็ดูสังเกตการแตกยอดใหม่ของเขานะครับการแตกตาออกมาเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ ลดปุ๋ยได้นะครับก็เอาพวกปุ๋ยเกล็ดนะครับผมปุ๋ยเกล็ดที่เขาใช้ ฉีดพ่นทางใบนะครับเป็นสูตร 2500 ก็ได้นะครับเป็นสูตรไนโตรเจนนะครับเพื่อนๆก็ผสมแล้วก็ลดไปเขาก็จะโตไวนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการชำ ตุ้มตอนนะครับ ฝรั่งกิมจูเนาะ ทุกฝรั่งนั่นแหละครับง่ายๆเนาะ เนี่ย ของผมก็ทำขายนะครับเพื่อนๆทำขายเนี่ยคือของตัวเองเนี่ยก็ลงไปจนเต็มพื้นที่แล้วล่ะนะครับไม่มีพื้นที่จะลงอ่ะก็ทำขายนะครับ ตอนนี้ก็มีคนอยากได้อยู่แต่ไม่มี ให้เขานะครับ ฝรั่งกิมจูแท้นะครับเพื่อนๆนี่ ครับก็ประมาณนี้นะครับในการชำเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับช่องไร่เคลือบมงคลของเรานะครับเพื่อน เดี๋ยวมาเฉลยครับ ว่าไอ้ถุงนี้คือถุงอะไรนะครับ ใช้ได้นานมากเหนียวด้วยนะครับเพื่อนๆ ถุงนี้ก็คือถุง ปุ๋ยนั่นเองนะครับเพื่อนๆปุ๋ยที่เราซื้อมานะครับก็จะมีเป็นถุงพลาสติกใหญ่ๆใช่ไหมครับที่อยู่ข้างในครับที่ใส่ปุ๋ยอยู่ข้างในกระสอบอีกทีนึงเนาะเนี่ยเราก็เก็บมานะครับเก็บไว้แล้วก็ ทำการตัดนะครับ ตัดก็ความยาวสักประมาณคืบหนึ่งนะครับเพื่อนๆประมาณ คืบหนึ่งนั่นแหละนะครับ กว้างคูณยาวเนี่ยนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะเพื่อนๆก็ ไปวัดไปตัดกันตามที่เราถนัดนั่นแหละครับ ในการตอนนะเนาะผมก็มี วิธีในการตอนกิ่งฝรั่งอยู่นะครับก็บอกเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะแล้วครับ ในคลิปในช่องไร่เคลือบมงคลเนาะเพื่อนๆก็ไปหาดูนะครับ นี่แค่นี้เนาะก็เป็นถุงปุ๋ยเนาะเก็บไว้ไม่ต้องซื้อนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้นานใช้ได้หลายรอบเนาะโอเควันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ